ประกาศโดยไม่เรียงลำดับคะแนนครับ แสดงความยินดีกับ MT 27 นครศรีธรรมราช และ MT 17 ลพบุรี MT 14 ชลบุรี MT 28 สกลนคร MT 41 ชัยภูมิ MT 05 สระบุรี MT 19 ยะลา MT 30 ประจวบคีรีขันธ์ MT 36 พิษณุโลก MT 15 อุตรดิตถ์ MT 40 พระนครศรีอยุธยา MT 45 เพชรบุรี อีกแค่ 8 ที่เหลือเท่านั้นนะครับ 8 ที่เท่านั้น MT 25 ระนอง MT 34 ขอนแก่น MT 38 กำแพงเพชร 5 ที่สุดท้ายครับ ตื่นเต้นจริง ๆ ครับ MT 16 นครสวรรค์ MT 43 นนทบุรี MT 04 สงขลา เหลืออีกแค่ 2 ที่ซึ่งเป็นรางวัลพิเศษเท่านั้นครับ 2 ที่สุดท้ายที่จะเข้า top 20 20 คนสุดท้ายครับ เริ่มต้นจากรางวัลพิเศษ Top Vote จากหางตั๋วรอบ Preliminary ครับ ได้แก่ MT 44 เชียงราย เราจึงเหลือที่สุดท้ายเท่านั้นครับ จังหวัดอะไรดี ส่งเสียงหน่อยแล้ว เป็นรางวัลพิเศษนะครับ Top Vote จากหน้างานรอบ Final ในค่ำคืนที่ผ่านมาครับค่ำคืนนี้เลย ได้แก่ MT 24 ปทุมธานี และขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับ 15 สาวงามที่เข้าสู่รอบ final ในปีนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ เธอคือความภาคภูมิใจของครอบครัวและจังหวัดของเธอครับ เก่งมาก ๆ นะครับ และทุกท่านครับนี่คือ 20 คนสุดท้าย Our Top 20 ของการประกวดนางสาวไทย 2568 ครับ ยอดเยี่ยมจริงๆครับ วันนี้นะครับมีผู้ชมชาวไทยและชาวต่างชาติด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับ ส่งไปที่สองท่านครับ Over to you, both of you.